คาดการณ์เกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรท์ตัน ความเป็นไปก่อนเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ พร้อมความเคลื่อนไหวของทั้งสองทีม อัปเดตนักเตะไม่พร้อมลงสนาม และคาดการณ์ผลการแข่งขัน ทั้งสองทีมเพิ่งจะพบกันไปในเกมคาราบาวคัพกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา และผลจบลงด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูลด้วยสกอร์ 3 ประตูต่อ 2 4 เกมหลังสุดทั้งคู่พบกันในแอนฟิลด์ หงส์แดงเอาชนะไบรท์ตันได้เพียงนัดเดียวเท่านั้น มาพูดถึงฝั่งเจ้าบ้าน หงส์แดงลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกคาราบาวคัพได้สำเร็จจากการเอาชนะไบรท์ตันไปได้แบบสุดมันด้วยสกอร์ 3 ประตูต่อ 2 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ขนาดในเกมลีกพวกเขายังบุกเสมอกับอาร์เซนอล 2 ประตูต่อ 2 เมื่อสัปดาห์ก่อน ทำให้หล่นมารั้งอันดับ 2 ของตารางมีอยู่ 22 คะแนนจาก 9 เกม ตามหลังจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 1 คะแนน ฝั่งไบรท์ตันแม้จะพลาดท่าต่อลิเวอร์พูลมาแบบสดๆ ร้อนๆ ในเกมคาราบาวคัพ แต่ผลงานในลีกของพวกเขากลับการแพ้ไปเพียงเกมเดียวในฤดูกาลนี้ โดยเกมล่าสุดนกนางนวลทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอกับวูล์ฟแฮมป์ตันไปด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 2 รั้งอันดับ 6 ของตาราง มีแต้มห่างโซนท็อปโฟร์เพียง 2 คะแนนเท่านั้น ผลงาน 5 นัดล่าสุดทั้งคู่พบกัน ลิเวอร์พูลชนะ 2 เสมอ 1 ไบรท์ตันชนะ 2 ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม ฝั่งลิเวอร์พูลชนะ 4 เสมอ 1 ซึ่งเสมอให้กับอาร์เซนอล ชนะไบรท์ตัน ชนะไลป์ซิก ชนะเชลซี ชนะคริสตัลพาเลซ ฝั่งไบรท์ตันแพ้ 2 ชนะ 2 เสมอ 1 ซึ่งแพ้ให้ลิเวอร์พูล แพ้เชลซี เสมอกับวูล์ฟแฮมป์ตัน ชนะนิวคาสเซิล และชนะสเปอร์ ความพร้อมก่อนเกมของลิเวอร์พูล ทีมของอาร์เน่อ สล็อตจะไม่มีชื่อของฮาร์วีย์ เอลเลียต อลิสซง เบเกอร์ เฟเดริโก เคียซ่า และดิโอโก โชตา ในเกมนี้แน่นอนว่าเนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บ ส่วนตัวหลักรายอื่นๆ ฟิตพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมนี้ทั้งหมด และมาพูดถึงความพร้อมของไบรท์ตัน ทีมของฟาเบียน เฮอร์ซิเลอร์ จะไม่สามารถเรียกใช้งานอดัม เว็บสเตอร์ เจมส์ มิลเนอร์ แมตต์ โอไรลีย์ ชูเอา เปโดร และซอลลี่ มาร์ช ในเกมนี้แน่นอนแล้วเนื่องจากยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บ ขณะที่ลูอิส ดังค์ และยาคุบา มินเต ยังต้องรอเช็คความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง คาดการณ์ความเป็นไปได้ก่อนเกมและผลสกอร์การแข่งขัน เกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ จะเป็นการรีแมตช์เกมคาราบาวคัพกลางสัปดาห์ที่เพิ่งจะพลาดแข้งกันไปแบบสดๆ ร้อนๆ แต่หนนี้จะกลับมาเล่นที่แอนฟิลด์ รังเหย้าของลิเวอร์พูลบ้าง ซึ่งต้องบอกว่าตลอด 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมา ไบรท์ตันมักจะบุกมาเก็บแต้มได้ที่นี่เสมอ แม้ทีมของพวกเขาจะตกเป็นรองก็ตาม ส่วนรูปเกมคาดว่าจะเป็นเจ้าบ้านที่ เป็นฝ่ายครองบอลเปิดเกมบุกเข้าใส่ขณะที่ทีมเยือนจะเน้นปิดพื้นที่กลางสนามไล่บีบแดนกลางและอาศัยความเร็วของปีกทั้งสองฝั่งในการเข้าทำเกมสวนกลับ ซึ่งปัจจุบันแดนนี่ เวลเบกกองหน้าตัวเก๋าผลงานกำลังร้อนแรงกับการยืนถูกที่ถูกเวลาแถมยังมีความเฉียบขาดในจังหวะท้าย อย่างไรก็ตามหงส์แดงชุดนี้ต่างไปจากเมื่อก่อนที่เน้นความรัดกุมมากเป็นพิเศษรวมถึงการเล่นในลีกต่างกับฟุตบอลถ้วยที่ต้องเน้นความแน่นอนเอาไว้ก่อน นั่นทำให้เกมอาจจะไม่เปิดแลกกันมากนักบอลส่วนใหญ่คงจะสู้บริเวณกลางสนาม แน่นอนว่าทั้งสองทีมจะปรับมาใช้ชุดที่ดีที่สุดเข้าสู้กัน แต่ลึกๆยังมองด้วยมาตรฐานที่เหนือกว่าของเจ้าถิ่นในเวลานี้น่าจะดีพอในการเฉือนชนะและย้ำชัยไปได้ในเกมนี้ คาดการณ์ผลสกอร์ ลิเวอร์พูลน่าจะชนะด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 1